สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา ให้ดูทุเรียนนั่งแท่นนะครับ ครับ ทุเรียนนั่งแท่นนะครับ เมื่อก่อนหนักกว่านี้นะครับ ต้นนี้อายุราวๆประมาณ หนึ่งปีจะเข้าสองปีนะครับ อายุหนึ่งปีจะเข้าสองปีต้นเท่านี้นะครับ นะครับ ต้นเท่านี้ เมื่อก่อนหนักกว่านี้นะครับ ตอนนั้นยังไม่ใช้ฮิวมิกนะครับนะครับ นะครับ สภาพ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแบบนี้ก็แตกใบอ่อนหลังจากใช้ฮิวมิกนะครับ นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ขี้วัวขี้ควายนะครับ เป็น อ่าพีสมอสนะครับ พีสมอส มาปรับปรุงดินช่วยนะครับ นะครับ ต้นหนึ่งปีนะครับ ไม่ถึงไหนนะครับ ต้นหนึ่งปีไม่ถึงไหน ไม่โตนะครับ ไม่โตแล้วก็ไม่ตายนะครับ เป็นทุเรียนนั่งแท่นไปเลย นะครับ หลังจากใช้ฮิวมิกนะครับ เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับเนี่ยครับใบอ่อนก็เริ่มแตกออกมาแต่ก็ยังไม่แบบแตกออกมาแบบสวยงามนะครับ ยังแตกออกมาแบบ ยังมีตำหนิหลายอย่างนะครับ นะครับ แต่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะมา ใช้ฮิวมิกให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ฮิวมิกนะครับ นี่ครับฮิวมิกเป็นฮิวมิกพลัสนะครับ เป็นฮิวมิกพลัส ส่วนนี้จะเป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยผงนะครับ ที่ช่วยบำรุงใบและรากนะครับ ก็จะผสมใช้ เข้าด้วยกันนะครับ บัวนะครับ บัวรดน้ำ น้ำหนึ่งบัวนะครับ กับฮิวมิกนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวมาลองใช้กันนะครับ โอเคนี่ครับ ฮิวมิกนะครับเดี๋ยวจะตักให้ดู นะครับ เป็นผงแบบละเอียดมากนะครับ ละลายน้ำได้ไวมากนะครับ ได้เร็วมาก นะครับ นะครับ การทำก็หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนต่อน้ำ ห้าถึงสิบลิตรนะครับ หนึ่งช้อน ก็ใส่ลงไปนะครับ นะครับ มันจะละลายน้ำได้เร็วนะครับ มืดนิดหน่อยครับ มองไม่เห็นหรอก ครับเดี๋ยวใช้ไม้คนเลยนะครับ คนในทั่วนะครับ ให้มันเข้ากันแล้วให้ละลายให้หมดนะครับ เดี๋ยวจะใส่ ปุ๋ยเกล็ดผงลงตามนะครับ ลงไปตามกันเลย หนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้ยางใส่ยางละหนึ่งช้อนนะครับ ครับ ก็ละลายน้ำเลย ก็คนอีก คนให้ทั่วนะครับ นะครับ พอแต่มันละลายหมดแล้วน้ำก็จะเป็นสีดำปืดแบบนี้เลยนะครับ นะครับ วิธีการรดนะครับ ก็รด รอบๆทรงพุ่มนะครับรอบๆโคนนะครับ นะครับ ก็แค่นี้นะครับ นะครับ ฮิวมิกเนี่ยประโยชน์เยอะมากนะครับ มันจะช่วยปรับค่า พี เอช ของดิน แล้วก็ช่วย ให้ดิน อุ้มน้ำได้ดี นะครับ นะครับ ประโยชน์ของมัน นะครับ เป็นประโยชน์หลายๆอย่างกับดินมากนะครับ ฮิวมิกเนี่ย นะครับ จุลินทรีย์ก็จะเพิ่มขึ้น ดินก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ เท่านี้ครับ